ในช่วงนี้พาไปติดตามการตรวจเยี่ยมการฝึกของหน่วยกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลกันครับ รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่สามนะครับเพื่อที่จะเน้นย้ำความพร้อมในการรบเพื่อการปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศการฝึกนะครับในภูมิประเทศที่ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงเพื่อให้กำลังพลมีขีดความสามารถสอดคล้องกับภัยคุกคามในปัจจุบันครับ พันเอกณรงค์วิชยานวรวุฒิครับรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามได้มีการตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่สามนะครับเพื่อที่จะตรวจติดตามความพร้อมในการฝึกให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กองทัพบกได้กำหนดพร้อมทั้งยังมีการรับฟังการบรรยายสรุปการจัดการฝึกนะครับและรับแนวทางนะครับมุมมองความคิดรูปแบบในการฝึกโดยนำบทเรียนจากการสู้รบนะครับมาบูรณาการร่วมกันในพื้นที่ของการฝึกให้เกิดความใกล้เคียงกับการปฏิบัติในพื้นที่รบจริงครับเพื่อที่จะสร้างประสบการณ์ให้กับกำลังพลผู้รับการฝึกโดยเฉพาะผู้บังคับกองร้อยนะครับที่ต้องนำหน่วยในการถ่ายทอดประสบการณ์และเตรียมความพร้อมรบให้สามารถรองรับภารกิจในการป้องกันชายแดนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีความพร้อมสูงสุดครับณสนามฝึกทางยุทธวิธีนะครับของกองทัพภาคที่สองภูลำไยในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ
โดยรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามนะคะก็ได้เข้าไปพบปะพูดคุยให้กำลังใจกำลังพลผู้เข้ารับการฝึก พร้อมกล่าวว่าขอให้กำลังพลมีความตั้งใจและมุ่งมั่น ในการเข้ารับการฝึกเพื่อแสดงถึงศักยภาพ และขีดความสามารถของหน่วย ในการปฏิบัติการพิเศษร่วมกับหน่วยอื่น ๆ ได้อย่างมีเอกภาพ และประสานสอดคล้องในภารกิจการป้องกันประเทศ และสามารถปฏิบัติการรบในสถานการณ์ต่าง ๆ และการรบทุกรูปแบบรองรับภารกิจของกองทัพบก ได้อย่างเต็มขีดความสามารถต่อไปค่ะ
สำคัญที่สุดเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับหรือก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาในเรื่องของความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนการที่จะรองรับแล้วก็นอกจากองค์ความรู้เองการฝึกปฏิบัติก็สำคัญมากเพื่อที่เราจะพร้อมในทุกสถานการณ์นะครับ
อืม อืม ใช่แล้วค่ะ